ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับชุดฟรีๆนะครับเนาะจากกิจกรรมฉลองครบรอบ5ปีนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้จุดลับนะครับเนาะแล้วก็มีกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นกิจกรรมลับด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับเนาะแล้วก็สอนรับของฟรีๆด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับน้องๆก็คือพี่จะแจกเพชรให้ฟรีๆนะครับเนาะคลิปนี้ถึง 9,000 คนดูเดี๋ยวพี่จะทำการแจกเพชรให้ละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆเพชรไม่ติดลบแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าแจกผ่านบัตร Garena นะครับวงน้องปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับวงน้องก็คือกติกาก็ต้องมีนะครับเนาะหนึ่งเลยเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูถึง 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะอันนี้ก็คือกติกาของพี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้ก็ต้องทำตามกติกาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีในเกมนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนรับละกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเนาะก็ยังรับไม่เป็นนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหรือว่ายังเล่นไม่เป็นเองครับน้องๆเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนเล่นแล้วก็สอนรับของฟรีแล้วก็มีสกรีนปืนลูกซอง dtac ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับน้องๆก็ได้ฟรีๆเลยนะครับเนาะก็คือก่อนอื่นนะครับเนาะก็ไปดูทางด้านของกิจกรรมฉลองครบรอบ5ปีนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับชุดได้ฟรีๆนะครับวงน้องนี่เลยครับเนาะอันนี้พี่ก็รีวิวล่วงหน้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของช้อยตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้เราสามารถเล่นได้แล้วนะครับวงน้องก็คือเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะจะมีการเก็บโทเค็นแบบนี้นะครับวงน้องก็เป็นการทำภารกิจนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็ต้องไปทำภารกิจเอาเท่านั้นนะครับวงน้องในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะเราก็มันจะมีชุดแบบนี้ให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่เป็นแค่ชุดภารกิจนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่เราจะได้นะครับเนาะฟรีๆ1ชุดในนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะในกิจกรรมฉลองครบรอบ5ปีนะครับวงน้องก็สามารถรับได้จากจุดนี้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีดวงตาตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็กล่องตัวนี้มีชุดตัวนี้นะครับเนาะไม่ใช่ชุดตัวนี้ครับวงน้องก็คือมีชุด5ชุดนี้นะครับเนาะอยู่ในกล่องตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่รีวิวจากเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องก็อย่าเข้าใจผิดนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะก็เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมฉลองครบรอบ5ปีนะครับเนาะก็เหมือนกันนะครับวงน้องแต่นะครับเนาะกิจกรรมที่ไม่เหมือนกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็กำลังจะอัปเดตเข้าไปนะครับวงน้องในกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่รีวิวจากเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็มีการแจกชุดฟรีๆแจก skin ปืนลูกซอง dtac ฟรีๆนะครับเนาะแจกตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องเราก็ของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าของฟรีจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับน้องก็มีทั้ง skin ปืนฟรีๆชุดฟรีๆแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อก็ยังฟรีนะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องก็ให้เล่านะครับน้องจิ้มเข้ามาหน้าสุดท้ายแบบนี้นะครับวงน้องเราก็เลื่อนมาตรง choice ที่ 4 ตัวนี้นะครับน้องแล้วจะเจอเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องเราก็ของฟรีๆนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับวงน้องเมื่อเราจิ้มเข้ามานะครับน้องก็จะเจอกับหน้าตาตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่ามีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็คือโทเค็นที่เราต้องได้หานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็มีการใส่โค้ดด้วยนะครับเนาะในกิจกรรมตัวนี้ครับวงน้องก็เหมือนกิจกรรมตอนรับเพชรนะครับวงน้องสีม่วงนะครับเนาะก็มีการใส่โค้ดแบบนั้นด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะได้เล่นแน่นอน 100% นะครับวงน้องแล้วก็2ชุดนี้นะครับเนาะเราสามารถรับได้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องปกติ2ชุดนี้นะครับเนาะถ้าเราอยากได้ต้องไปหาผนึกคริสตัลนะครับเนาะเพื่อมาแลกนะครับวงน้องแต่วันนี้นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ2ชุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้แน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็มีการใส่โค้ดแบบพี่บอกด้วยนะครับวงน้องก็คือเราสามารถ Copy โค้ดของเรานะครับเนาะไปให้เพื่อนใส่ได้เลยนะครับวงน้องหรือว่า Copy โค้ดของเพื่อนนะครับเนาะเรามาใส่ได้เลยนะครับวงน้องเพื่อรับโทเค็นนะครับเนาะก็เหมือนกิจกรรมปัจจุบันนะครับวงน้องที่แบบว่ามีการใส่โค้ดกันด้วยนะครับเนาะก็แบบนั้นเป๊ะเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่นะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้โหดกว่านะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องแจกของฟรีเยอะมากนะครับเนาะ skin ปืนก็เยอะมากๆนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องไม่แน่นะครับเนาะคลิปนี้โพสลงไปนะครับวงน้องก็อาจจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วก็ได้นะครับเนาะเพราะว่า GM ก็บอกแล้วนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้ใกล้จะเข้าไทยแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นที่ใส่โค้ดของเพื่อนเรานะครับเนาะก็คือถ้าเรามีโค้ดของเพื่อนนะครับเนาะเราก็สามารถเอามาใส่ในจุดนี้ได้เลยนะครับวงน้องเพื่อเป็นการช่วยเพื่อนนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ใส่แบบนี้ไปได้เลยนะครับเนาะมีโค้ดอะไรก็ใส่แบบนี้ไปได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วเราก็จะได้ในส่วนของโทเค็นนะครับเนาะจุดนี้นะครับวงน้องเราก็ถ้าถามว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องสามารถแลกได้เยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดก็มีนะครับเนาะ skin ปืนก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อก็มีนะครับเนาะก็ก่อนอื่นเราต้องมีโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องพี่หาแป๊บเดียวได้200โทเค็นแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็แค่หาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็ได้200แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะพาไปแลกละกันนะครับวงน้องว่าอันของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าของฟรีๆมีอะไรบ้างนะครับเนาะเราก็อันนี้ก็คือเป็นการหาโทเค็นก่อนนะครับเนาะก็คือสำหรับโทเค็นนะครับวงน้องจะรีทุกๆเที่ยงคืนนะครับเนาะแล้วก็1วันเราสามารถหาได้นะครับวงน้องก็คือ500โทเค็นต่อวันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็หาได้หลายจุดด้วยนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นตรงนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับวงน้องได้แน่นอน 100% นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะในส่วนจุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าเราสามารถนะครับเนาะใช้โทเค็นนะครับวงน้องเพื่อแลกได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถเอาโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะไปแลกของฟรีได้นะครับเนาะก็คือถ้าเราอยากได้ชุดผู้ชายนะครับวงน้องก็อยู่ที่ 1,299 โทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ชุดผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับวงน้องสายฟรีคงชอบแน่นอนนะครับเนาะใน2ชุดนี้นะครับวงน้องเพราะว่า2ชุดนี้นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆแล้วก็สามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า2ชุดนี้แจกฟรีไม่พอนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin กระเป๋านะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องจะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะ skin ระเบิด skin กล่องศพนะครับวงน้องแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะมีกล่องปืนสเปซนะครับวงน้องแล้วก็มีปืนเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องมีลูกซองตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซอง dtac ตัวนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้รับถาวรแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเราสามารถแลกได้แบบไม่จำกัดนะครับเนาะอยากได้กี่กล่องก็สามารถแลกได้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้ถาวรแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องในส่วนของจุดนี้นะครับเนาะเราก็มีทางด้านของ skin กระเป๋าด้วยนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็สามารถเลือกแลกได้เลยนะครับเนาะชอบอันไหนนะครับก็สามารถเลือกแลกได้เลยนะครับเนาะเราก็ choice ที่3นะครับวงน้องก็คือสำหรับ choice ที่3นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของแหวนแต่งงานนะครับเนาะบัตรสร้างห้องนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะก็อยู่ที่100โทเค็นเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็รับบัตรเปลี่ยนชื่อไปแบบฟรีๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือของขวัญทั้งหมดนะครับเนาะที่มีในร้านนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีของเกลือแล้วก็มีของ rare ด้วยนะครับวงน้องเราก็มีของโหดด้วยนะครับเนาะในร้านนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ก็แลกบัตรเปลี่ยนชื่อมาแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ได้ฟรีๆมาเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อเหมือนพี่นะครับเนาะก็ทำตามที่พี่บอกได้เลยนะครับเนาะพี่ก็มารีวิวล่วงหน้านะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นการสอนรับของฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับสายฟรีนะครับเนาะรับของกันไม่ทันเลยตอนนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเยอะมากนะครับวงน้องเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับวงน้องถ้าพี่โพสต์คลิปนี้ลงไปนะครับเนาะก็อาจจะอัปเดตเข้ามาแล้วก็ได้นะครับเนาะก็ถือว่าพี่มาสอนวิธีเล่นเลยละกันนะครับเนาะในคลิปนี้นะครับวงน้องก็ จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับวงน้องพี่ยังมีของอีกเยอะนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้แจกนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับว่าได้แน่นอน 100% นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็อย่าลืมนะครับเนาะทำตามกติกาด้วยนะครับวงน้องก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้ไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับวงน้องก็คือกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับเนาะหรือว่าคลิปตอนเย็นละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย